เอาละจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake sunny แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม World Box ซึ่งเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นพระเจ้านะจ๊ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในโลกของเราแบบว่าเป็นโลกที่มันเป็นมังกรทั้งหมดเลย ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ แต่หมายถึงตัวเกาะ ตัวโลกของเรามันเป็นรูปมังกร แล้วก็มี อันนี้ มันเป็นเกาะฟักทองเหรอ อยากรู้ เอ้ย อะไรน่ะ เอ้ย มันตัวอะไรอ่ะทุกคน อ๋อ มันเป็นปีศาจฟักทองที่มันคล้ายๆแมงมุม อ่ะฮะ แล้วก็ ที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นลาวา แล้วก็มีความร้อนสูงนะ มนุษย์น่าจะอยู่ไม่ได้ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อุ้ย ตรงนี้มันมีสมองทองคำด้วย เราจะเอามนุษย์วางไว้ก่อนนะ คือมันเป็นเกมที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรารับบทเป็นพระเจ้าก็พอ วางคนวางอะไรได้หมด มันจะมีเอลฟ์ มีออร์ค แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เราคิดว่าเป็นคนแคร์หรือเปล่า เราไม่แน่ใจเหมือนกัน มันอ่าน อันเนี้ย มันอ่านว่าอะไรอะ มันคนแคร์ใช่ไหม แต่เอาเป็นว่าถ้าเราอยากได้ตัวที่เหลือพวกนี้ เอลฟ์ ออร์ค แล้วก็คนแคร์อะไรเนี่ย เราต้องจ่ายทั้งหมด 299 บาทนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งเราไม่มี นั่นแหละ อุ้ยดูสิ เขากำลังสนทนากันเว้ย แล้วก็พูดเรื่องความรัก แก้วแหวนเงินทอง อาหาร อะไรนู่นนั่นนี่ อ่ะฮะ
Namna.
ดูสิ เขาอารมณ์ดีกันมากเลย คือคนเราเยอะมากเลยนะ นี่จะมีราชาไหมอะ ต้องดูจากมุม มีราชา แล้วก็เจ้าชาย นี่เจ้าชายใช่ไหม เนี่ย นี่คือเจ้าชายเนาะ โอ้ย แต่มันบังอะ ไอ้ตรงป้าย อันนั้นมันบัง อ๋อ นี่เจ้าชายอยู่นี่ เจ้าชายอยู่นี่ นี่ไงเจ้าชาย
Dabada.
อะไรเจ้าชาย อุ๊ย เอ้ย เจ้าหญิงเหรอ เอ้ย มันมีเขานะ อันนั้นผู้ชายนะ เอาตายแล้ว เกย์ <laughs> เอ้ย ไม่เอา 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 เกย์นี่หว่า อันนี้ราชาแน่นอน เขาจะถือธง แล้วเขาก็หัวเราะของเขา ขึ้นเขาไม่ได้แล้วก็หัวเราะอะไรกันครับเนี่ย
Namna.
อุ๊ยตาย เจ้าชายเขามีแฟนหนุ่ม เอาเจ้าชายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ไง นี่ไง
Bala.
เขากำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่า
Namna. Ah.
เฮ้ย หรือว่าเจ้าหญิงวะ หรือว่าเป็นผู้หญิงวะ ดูสิ น่าจะผู้หญิง นี่น่าจะเจ้าหญิง อันนั้นมันไม่ใช่เขา แต่มันเป็นเสื้อด้านใน อ๋อ โอเค โอเค มันมองไม่ออกอะตอนแรก เอาแฟนไปไหนแล้วล่ะ แฟนเจ้าหญิง เราคิดว่าเจ้าหญิงอะแหละ
Oba.
อันนี้เขามาคุยกัน อ๋อ ราชากับ
Namna.
สามัญชนก็คุยกัน อันนี้หลับแล้ว
Kaka.
แฟนเจ้าหญิงจะหัวล้านๆหรอก เออ มันเป็นผู้หญิง มันไม่ใช่ผู้ชาย นี่ไง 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 แฟนเจ้าหญิงนี่ไง คนนี้ไง อันนี้ก็ต้องเป็นเจ้าชายเหรอ ไหนเจ้าหญิงไปไหนละ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเขามาเจอกันอีกแล้ว เออ เขารักกัน อะไรนั่น ถืออะไรนะ คงไม่มีเรื่องนอกใจเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำงาน ดูไอ้นี่ อารมณ์ดี อันนี้ผัวเจ้าหญิง <laughs> สามีท่านหญิง อารมณ์ดีใหญ่เลย คือเขาก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้ว สองคนนี้ก็รักกัน โอ้ ถือขวานด้วย รักกันยังไงเนี่ย อันนี้สันโดษมาก วิ่งไปไหนพี่ โอ้ ไปนู่นแล้ว ไปไกลด้วยนะ ไหนเจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงอยู่นี่ เฮ้ย หนีตามกันปะเนี่ย เอา ดูไอ้นี่ดิ เดี๋ยววางคน ไอ้แน่ นายเป็นผู้ใด ค่อยเป็นคนแถวนี้ละจ้า เอาเลยเดี๋ยวพี่แกจะไปไหนนั่นน่ะ ทิ้งเมียแล้วเอา เฮ้ย เดินมาไกลมาก จะแอบมาสร้างอาณาจักรใหม่หรือเปล่า อารมณ์แบบ พอมีอาณาจักรก็ไปแต่งงานได้อย่างงี้ เพราะว่าสองคนนี้ตอนเขามาเจอกันนะ เขาจะมาแอบเจอกันที่หลังเขาเว้ย ซึ่งแบบว่าเราคิดว่าราชาน่าจะไม่อยากให้เจ้าหญิงไปคบกับสามัญชน ส่วนพี่ชายคนนั้นแก เอาหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เอาไปไหนอะ หาย เออ หายว่ะ ไม่ใช่โดนพี่หัวทองตบแล้วเหรอ เขาหายแก อันนี้หมาหมาจิ้งจอก เฮ้ย ไม่เจอจริงอะเนี่ย เอ้า อันนั้นอะไรอะ นกเหรอ เฮ้ย หายจริงว่ะ เจ้าหญิง ผัวเจ้าหญิงหาย แล้วไอ้นี่ก็มาแทน เฮ้ย อูน่าจะตามดูเนอะว่ามันทำอะไรกัน เอาละ เอาละ มันมีเรื่องทรยศกันแน่ๆเลย เราคิดงั้นนะ เพราะว่ามันไม่หายนะปกติอะ มันไม่น่าหายนะ เห็นสองคนนั้นเขาเดินตามกันไง พี่หัวทองกับพี่หัวล้านเขาตามกันไง เอาแล้วพี่หัวทองไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่ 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 หลับแล้ว แล้วเจ้าหญิงไปไหนอะ ลองซูมดูสิ อ๋อ เจ้าหญิงอยู่นี่ มาอยู่นี่คนเดียว เป็นไปได้ไหมว่าไอ้หัวทองมันต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลย แต่ว่าไม่ได้ตาม แล้วเราก็ไม่รู้ โอ้ย ก็พี่แกเล่นมาเดินมาสักไกลเลย ถ้าเราไม่ <laughs> เอาจริงถ้าเราไม่ปล่อยให้หัวทองลงมานะ พี่โลนอาจจะไม่ตุยก็ได้นะ หรือเปล่า พี่โลน อ๋อ อยู่นี่ เอาไปไหนมาวะ อ๋อ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บซะไกลเลย
Dabada.
อะไรวะ โอ้ย เอาไปเก็บอะ มันแถวนี้มันไม่มีเหรอ
Oba.
อ่ะ เจ้าหญิงอยู่นี่ เอาไม่อยู่ ไปไหนอะ หาไม่ยากหรอกจี อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่
Kaka. Bala. Namna.
พี่โลนถือเคียว
Oba.
อ่ะฮะ อาณาจักรกำลังรุ่งเรือง อาณาจักรกำลังรุ่งเรือง เรามาสร้างอีกอาณาจักรดีกว่า เอาที่ห่างๆกันหน่อย อันนั้นอยู่หัว อันนี้อยู่หางแล้วกัน นี่จำนวนคนสัก10 อันนี้สีทอง อันนู้นสีเขียว เราต้องปิดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเผื่อกด จริงๆมันมีปีศาจอันนั้นด้วยนะ ปีศาจน้ำแข็งที่เราไปโฆษณามาน่ะ เขาให้มา เอ้ย มีปูด้วยเหรอ เอามือไปจับปูก็งับทันที ปูมันหนีบ มาแล้ว อาหารทะเลหน่อยไหมเจ๊ย อันนี้อะไร อันนี้เขากำลังทำอะไรอะ ร่างกฎหมาย อ๋อ เขากำลังร่างกฎหมาย <coughs> กดดูไม่ได้ด้วย เอาปูมาบุกรุกพื้นที่ มันไม่มีสัตว์อย่างอื่นแล้วเหรอ อันนี้ บุคคลที่ชอบ โอ้ อันนี้โจร อันนี้โจร อันนี้หมอกราบโลก เชื่อได้เลยเป็นหมอที่ นี่ไง นี่ไง ลองดูไหม ว่าไม่เอาดีกว่า อันนี้โครงกระดูก มีแต่โครงกระดูก แต่ก็สู้คนนะ ลองไหม เราต้องทำให้ประชากรเขามีความเข้มแข็งไป โอ้ เขาสู้กัน โอ้โห ผู้หญิงนักสู้ด้วยนะ เลิศ แบบผู้หญิงใส่ก่อนเลยอะ <laughs> เอาไฟไหม้ซะละ ฝน ฝนอยู่ไหน ฝน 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 อันนี้ ฝน เอาตกลงไป ตก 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 เฮ้ย คนมันไม่เคยเห็นฝน เอ้ย ไปไหน มานี่ก่อน คนตีกับปู มีคนตีกับปูแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอเอาแบบฝนใหญ่ๆ วูบ วูบ ฝนตก ฝนตก หาที่กำบัง นี่ เสร็จแล้ว หมดหน้าฝนแล้ว ไปทำงานไป โอ้ย มีฝนกรดด้วยนะ น้ำกรดกัดซอส ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ไม่เสี่ยง ไฟป่า ไฟไหม้ อันนี้ ลาวา อันนี้อะไรอะ savanna seed เมล็ด savanna maple seed อันนี้อะไร
Namna.
เฮ้ย มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน อือหือ ตอนนี้อาณาจักรก็ดูจะพัฒนาขึ้นเยอะเลย เราลองไปดูอาณาจักรที่2ของเราสิ อ๋อ นี่ ราชาอันนี้ เอ้า ต้นไม้บัง อ๋อ อาณาจักรนี้เขาเป็นเจ้าชายเว้ย นี่เจ้าชายใช่ไหม
Oba. Ha.
อาณาจักรนี้จะเป็นคนผิวดำนะ
Bala.
ชื่ออาณาจักรเซสเทน เซสเทน 18 18 ก็คือจำนวนคน อันนี้มี 55 ชื่ออาณาจักรอะไรนะ เนริโบโล มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ อ่านอย่างนั้นแหละมั้ง เดี๋ยวจะสร้างอีกอาณาจักรดี คือเดี๋ยวสักพักมันก็ตีกันเองอะ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มอันนั้นอะ โอ๊ย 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 กระตุก ผู้หญิงแหละ มัน ขอดูดิ ดูดีๆหน่อย มันผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
Namna.
ต้องดูเวลาเขามีแฟนนะ ว่าแฟนเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวเราเพิ่มคนดีกว่า ตรงไหนวะ นี่ไง
Dua. Taka. Oba.
ต้องดูว่าเขาอะจะตกหลุมรักกับผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ใช่ อันนี้เหรอผู้ชาย ถูกแล้ว ถูกแล้ว
Bala.
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อาณาจักรนี้คือเป็นเจ้าชายเนาะ ส่วนอาณาจักรนี้จะเป็นเจ้าหญิง ใช่ อันนี้นะผู้หญิงอันแน่นอนเนี่ย เพราะว่าแฟนเขาเป็นผู้ชายไง หัวโล้นๆ ส่วนนี้น่ะ นี่เรารู้ได้เพราะว่ามันจะมีนี่ไง นี่ไง เขาจะแต่งตัวแบบ มันจะมีชนแบบว่าชนชั้นเมืองชนอะไรของเขาอ่ะ มันแต่งชุดคล้ายๆกันเว้ย เออ แล้วเนี่ยมันสวมอันนี้คล้ายๆกันไง เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ ผู้ชาย แล้วเขามีเมียไหมเนี่ย เราก็ไม่ได้มาดูอาณาจักรนี้ด้วยสิ เออ จริงด้วยเราลองเอาปีศาจน้ำแข็งโบราณ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ มานี่ดีกว่า มาตรงนี้ เอาซิมันจะทำยังไง นี่ อู้ มันยิงอ่ะ เอาจัดไป มันเก่งนะเหรอ มันเจอนี่ซะหน่อย น้ำแข็งเรียบร้อย อันนี้ก็ให้เป็นอาณาจักรเขาละกัน อู้แต่ว่ามันต้องชนะความร้อนให้ได้เลยนะ อ่ะ ปักไปเยอะๆ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ นี่ ดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนตรงนี้นะให้มันอันนั้นได้ไหม เราเคยเอาคนมาลงนะ คนจะทำลายอันนี้แหละ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนดวงตา แต่ว่าคนมันทำไม่ได้ คนมันสู้ไม่ไหว โอ้โห มันเริ่มมี ทานน้ำแข็งแล้วนะ เริ่มมีน้ำแข็งแล้ว พวกนี้มันทนความร้อนอ่ะ พื้นนี่มันลาวาไหมเราก็ไม่รู้นะ แต่เขาเริ่มทำให้มันเข้ากับอาณาจักรตัวเองแล้วนะ แล้วก็มันจะมีเกาะอันนึงใช่ไหม เราได้ตัว โอ๊ย เลื่อนผิด เราได้ตัว อะไรมาอีกนะ มันจะเป็นลิงอ่ะ เราได้มาจากการดูโฆษณา นี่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  เราจะลองเอามังกี้ มนุษย์ลิง มาใส่เกาะนี้แล้วกัน เอาเยอะๆเลย น่าจะไหว เอาไป เราจะปักเยอะๆ แล้วอันนี้จะให้เป็นของลิง ให้เขาสู้ สู้ไหวไหมไม่รู้นะ เอาปักเยอะๆ เอา เขากำลังตีกัน ก็คือถ้าสมมติว่าจัดการอีพวกลูกกระจอกนี้ได้นี่คือ โอ๊ยมันเกิดเรื่อยๆหรอ เอ้ยมันฆ่าไม่ตายหรอ คือโคตรเก่งเลยนะ เอาจริงดูดิ ลิงสู้ไม่ได้เลย ลิงคือลิงสู้ไม่ได้ ลองเป็นน้ำแข็งสิ อ่ะ ดูสิ ได้เปรียบแน่นอน นั่นไง ได้เปรียบ เพราะว่าเวลาเขาโจมตีมันจะกลายเป็นน้ำแข็งเว้ย นี่ไง ติดสตันด้วยนะ พวกปีศาจฟักทองตัวเล็กๆติดสตันด้วยนะ เวลาโจมตีเห็นไหมมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วไอ้นั่นทำอะไรอะ เขาสู้กันอยู่ทางนี้เพื่อน สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม โอ้ยมัน โอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้มันอืดนะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไหนดูตรงนี้สิ โอ้มันเริ่มความเย็นแล้ว เพิ่มความเย็นแล้ว เอาไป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  เขาไม่มีอาณาจักรเนาะพวกนี้ อันนี้ โอ้ เริ่มเป็นเมืองแล้ว อันนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เริ่มแล้ว อ่ะ เอาเป็นว่าเราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Cheesecake Sunny ด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ถ้าเราลงคลิปจะได้ดูเป็นคนแรกก่อนใครเลยไง บ๊ายบาย.